พันห้า MT พันห้าเกียร์กระปุก
ต่อเกียร์ดีครับ และดูเวลาที่หยุดครับตกอยู่ที่
สิบสี่ห้าศูนย์หนึ่ง
สิบสี่ห้าศูนย์หนึ่งครับ มาครับคันต่อไปครับ
สิบหกหนึ่งแปดศูนย์
สิบหกหนึ่งแปดศูนย์ครับ
เกียร์ไม่เข้า สี่ร้อยสองเท่าไหร่ครับ ยกไปแล้ว เบอร์ที่สอง
ต่อเกียร์โคตรดีเลย สิบสี่ห้าครับ สองดวงครับสองดวงพร้อมแล้วออกได้เลยนะครับ มันต่อเกียร์เนียนจริงเว้ย ขึ้นคันไหนคันนั้นเลยเกียร์โคตรเนียนเลย บอกเขาให้สิบห้า ดูดิดูมันเข้าเกียร์ดิ โคตรแม่นเลย และดูเวลาหยุดครับบับเขาให้ขึ้นหัวตารางเลยครับ ครับ วับ เวลาที่แล้วดีกว่าครับ เลยครับ เดี๋ยวแข่งให้จบ สองจุดสามสามศูนย์ครับ เข้าเกียร์ดีจริงว่ะ สิบสี่หกครับ รอบที่แล้วดีกว่าครับห้าคัน อันนี้เจ้าของขับเองครับ
จ้า
งานนี้วัดคนขับครับวัด
Battle ชิงที่หนึ่งนะครับ
ใครแพ้จ่ายสุกี้หม้อรวมนะครับ
คนขับ Battle ครับ อันนี้
ขับขับดีๆนะครับอย่าให้ขับดีกว่านักแข่งนะครับ
เจ้าของรถขับเอง
ได้ครับไวมาครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ